อ่าพี่มาแล้วอ่าฮะคันไหนเอ่ย โอเคที่เป็นเอ็ก
ทำไม R8 เยอะจัง
ครับพี่พันธุ์ พี่ผมมาตีเหมือนนะพี่
อ๋อเหรอ
ครับพี่ให้ผมปิดเทคก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ได้
โอเค
จะถามว่าทำอะไร
เนี่ยเล่นตำรวจจับโจรอยู่พี่โจรโอ้โหรถแรงอ่ะพี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ตำรวจแล้ววะตำรวจแล้ววะ
ตำรวจ ATK พี่ตอนนี้
จะถามว่าสรุปมา เป็นแบบว่าทำไหมสนใจไหม
ASAP เหรอพี่
แรงจริง
การวัด
วัดใช่ไหมพี่ แล้วเริ่มยังไงพี่
เริ่มเลย Day one
วันเนี้ยเหรอ
พี่อาร์ครับ
เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าวันนี้ผมนี่หรือเปล่า
ต่อได้ต่อง่ายเลย
เดี๋ยวนะ
สวย
ได้พี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูวันนี้ก่อน
เธอเยอะซะด้วย
ถ้าพี่นำใช่ไหมทับนี้
ครับนำ
ถ้าพี่นำผมพร้อมตามพี่ชาย
ประมูลนะครับ
ทำมันเนี่ย
นั่นไงหลุดละ
ชิ้นส่วน แตกหักเนี่ยมันขาด
เออว่าไปทำอะไร
มากปัน
ดีไหม
ถึงจะถูก
ได้พี่
ถูก10 นาทีปะ